หลังจากขายก๋วยเตี๋ยวเบิดแล้ว เอามาตัดหญ้าจ้ะ หญ้ารกหลายจ้ะพี่น้อง ใส่เอ็นเด้อพี่น้อง ใส่เอ็นตัด โอ้ย มันจั่งบ่อันตราย ถ้าเฮาใส่ใบที่เป็นเหล็กอะ มันอันตรายจ้ะ อันนี้ใส่เอ็น แค่บอกลาวตัดหลายมื้อแล้วละ ลาวเพิ่งจะสั่งเอ็นมา ลาวก็เลยเพิ่งจะตัดให้ ดีเด้อล่ะพี่น้อง ตัดแล้วก็กวาดออกจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน จ้าก่อน เน่ เน่จ๋า เน่ เน่จ๋า ดื้อคัก สาวสวยแห่งบ้านทุ่ง คิ้วลูกข่อยบ่ต้องเขียนยาก ยิ้มหวาน หวาน เบิ่งตาหน่อยตัดต่อ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็บ่มีผู้คนเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮา เฮาก็ต้องดูแลเอง ขวดเบียร์ตาหน่อยเด้อหั่น เก็บไว้ขาย ต้นแคเห็นบ่พี่น้อง ต้นแคปลูกคราวเดียวขึ้นใหญ่ ต้นบักเขียบ ต้นข่า หน้าฝน หญ้ามันขึ้นเร็วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องตัดมันออกจ้ะ ตะกี้ก็จ้าง ตั้งแต่บ่ทันได้มีเครื่องตัดหญ้าก็จ้างน้องต่อเทื่อละ 100 200 นี่ตาหน่อยลาวซื้อเครื่องตัดหญ้าก็เลยต้องตัดเอง ตัดเอง ตัดเองน่ะดีแล้วจ้ะพี่น้อง น้ำหลายคัก คนสวย น้ำมันเด้หั่น ตาหน่อยลาวเติมน้ำมัน กะลาวล้างหม้อล้างไหนหยังแล้ว ลาวกะตัดหญ้า ชีวิตบ้านเฮาก็อยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง ตัดหญ้าตัดหญ้า ฮู้ว่ามันฮกหม่องใดก็ตัดเนาะพี่น้อง ตัดมันออกแค่หยังหวะ
มันจะโค้ง
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นหน่วยทำลายล้าง ตัดเพื่อความเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ด้านข้างตัดแล้ว
ตัดแล้วบ่ สิไปไสต่อซั่น สตาร์ทเครื่องบ่ติดแล้วนี่ <laughs> ช่าง พ่อก้อยก็คนตลกคือกันเด้พี่น้อง ลาวเฮ็ดบ่เป็น เป็นจั่งใดเฒ่า ฮ้อนบ่
ฮ้อน
กินน้ำก่อน จั่งเฮ็ดใหม่ ขอสัมภาษณ์แหน่
เครื่องก็บ่ติดว่ะ
ขอสัมภาษณ์แหน่
น้ำมันหมดบ่
น้ำมันเบิด เต็มถังอยู่ ผสมสองทีอยู่บ่ซั่น
ผสม
อ้าว หัวแบบนี้กับหัวแบบนั้น มันแตกต่างกันจั่งใดจ้ะ
หัวจั่งซี้มันบ่อันตราย เอ็นบ่อันตรายแหม
อ๋อ
ถ้าหัวเหล็กมันถืกหินถืกอันนั้นมันกระเด็น
อันนี้บ่กระเด็นบ่จ้ะ
บ่กระเด็น บ่กระเด็นหน่อย กระเด็น เอา ทำอะไร
แต่ว่าก็ตัดเข้าที่อยู่แม่นบ่ เข้าท่าอยู่แม่นบ่
กระเรียบ
เป็นจั่งใดจ้ะ
ค่อยตัดแล้ว
ค่อยตัดเอา เอา ซุมื้อนี้พุงคือล่ำเนาะ ล่ำหน้าแท้จ้ะ
อ๋อ นี่ยังลูก อุ้ย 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 อย่าไปดึง อย่าไปดึง เติมน้ำมันก่อน น้ำมันครับ น้ำมันหมด
พ่อกับลูก
น้ำมันหมด
อยู่สิล่ะพี่น้อง
โอ้ย มันคายดินี่
หนู อย่าไปเล่นหนู มันเหม็น มันเหม็น
มันเหม็น มันเหม็น
เพิ่นก็อยาก เพิ่นเห็นพ่อ เพิ่นเห็นพ่อเพิ่นเฮ็ด เพิ่นหัวเราะแฮ่ๆๆๆ อยู่ในอู่ หลังจากที่ขายก๋วยเตี๋ยว ล้างเครื่องล้างหยังให้แพรแล้วแล้ว แพรเพิ่นก็มาตัดหญ้า
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ล่ะ อ้างเขาก็ว่าสำบาย มันบ่ได้สำบายเด้พี่น้อง เฮ็ดเวียกอยู่เบิดมื้อแล้ว แต่เฮาบ่ได้ถ่ายซื่อๆ เฮาก็ถ่ายแต่ยามเฮาเฮ็ดคลิปเนาะ แต่ว่าชีวิตประจำวันเฮาก็หลายอย่าง เฮ็ดหลายอย่างแหมพี่น้อง บ่ได้ว่าตั้งหน้าตั้งตาถ่ายแต่คลิปเด้ นี่ก็หลังจากที่เก็บกวาดเฮ็ดหยังแล้วแล้ว ล้างถ้วยล้างบ่วงแล้วแล้วก็มาตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วแล้วก็
โอ้ย ร้อน ร้อน เอ้ย อย่าหยิก
ตัดหญ้าแล้วแล้วเพิ่นก็ถ้ายามมื้อแลงหุงข้าวเฮ็ดกับข้าว ถ้าบ่เฮ็ดก็ซื้อตลาด ซื้อร้านที่ประจำ ถ้าเพิ่นบ่ขายก็กลับมาเฮ็ดเอาเนาะจ้ะพี่น้อง นี่แหละก็อยู่ซี้แหละ บ้านทุ่งก็ฮ้อนคือกันเด้พี่น้อง ลมก็บ่ได้เย็นดอก ฮ้อน หนาวก็หนาวโพด ฮ้อนก็ฮ้อนโพดจ้ะ
มีความพอดีเด้
บ่มีความพอดี นั่นบ่ เป็นจั่งซี้บ่ ใส่เบิ่ง เป็นเอ็นจั่งซี้บ่
ต้องตัดดีเด้
นี่พี่น้อง
เป็นเอ็น
ซื้อจักบาทนี่จ้ะ
ซื้อหัวมันพร้อม
เขาแถมหัวพร้อมบ่
บ่แล้ว ซื้อหัวมัน เขาแถมอันนี้
อ๋อ เขาแถมเอ็น
เขาแถมเอ็นตั้งบักหลาย ตั้งบักยาว
ติ
ใส่ได้หลายปีอยู่ดอก ตัดใบเขาก็ได้
นี่นะ
เออ
อ๋อ
แต่ว่าเครื่อง
เสียบของสิ
คือบ่ติด
เจ้าเฮ็ดจั่งใดคือบ่ติดแท้
จัก น้ำมันหมดบ่
เครื่องหัวแต่ซื้อมา ซื้อมาหว่างเดือนสองเดือนนี่ละมั้งนี่พี่น้อง
พังแล้ว
พังแล้ว พังอีหลีซะบ่นี่
บ่
นี่ละ แล้วก็สิตัดหญ้านี่ละพี่น้อง เพชรก็บ่มีหยังหรอก เพชรก็มาไร้สาระให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอก อันนั้นคือบ่เก็บถิ่มเนี่ยหั่น
เนี่ย
พวกนี้ คือบ่เผาถิ่มเนี่ย มันหก เก็บไว้เฮ็ดหยัง
โต๊ะบ่
เผาถิ่มบ่
โต๊ะแตกเนาะ
เบิ่งน้ำพี่น้อง
ตั้งโซ่
โซ่หลาย มันหก คนแนมมาสิน่าเกลียด
เดี๋ยว เดี๋ยวทดลองมึง
เออ เดี๋ยวให้ตาหน่อยทดลองเครื่องก่อนเด้อพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ขอไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า ไร้สาระแน่นิดนึง สวัสดีจ้า